วันนี้ผมตั้งเป้าหาชะโดครับด้วยพริ้มเจอรี่ 2.5 ที่บ้านแพ้ว ถึงจะบอกว่ามาล่าชะโดก็จริงนะครับ แต่ว่าเอาคัน UL Spider Coco มาตีเล่น และมีน้าคนหนึ่งอ่ะเดินมาบอกว่าระวังโดนชะโดนะ มาเลยน้องๆ โหคันเบ็ดต้องการปะทะอยากคันหักสักทีอ่ะแต่พริ้มเจอรี่นี่เขาออกแบบมาดีนะครับ ตี skipping ง่ายๆขนาดคัน UL เนี่ยยังตีสบายๆเลย คัน UL ปลาย solid ด้วยนะ ดูตรงร่องนี้นะครับโอ้โหเสียงดังตูมอ่ะบอกเลย
เชี่ยมะม่วงร่วง
ไอเสียงตูมเนี่ยมะม่วงร่วงนะครับอย่าไปบอกใครนะครับว่าผมทำร่วงรู้กันแค่นี้ ผมจะเลิกไร้สาระและเอาจริงทันที ผมเห็นฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นครีบเคลื่อนไหวอยู่ น่าจะเป็นปลาอะไรสักอย่าง คนอื่นเห็นก็คงคิดว่าพญานาคยกมือขึ้นสาธุพอเห็นแบบนั้นผมก็บริกรรมคาถาฟาดเจอรี่ออกไปหมับเข้าให้ ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยนะครับผมเห็นหัวเท่ากำปั้นเลยเสียดายมันติดตรงเขื่อนอ่ะผมเอามันไม่อยู่
โอ้มันติดตรงนี้แหละ
ล่องริมเนี่ยทีเด็ดเลยนะครับผมส่งพริ้มเจอรี่ไปโอกาสได้ตัวค่อนข้างสูงล่องแบบเนี้ย เริ่มมีน้ำโหปลาไม่เคยกัด ก็ยังเป็นปลาช่อนอยู่ดีนะครับไม่ใช่ชะโดเสียดาย คลองนี้มันมีชะโดนะครับแต่เสียดายผมฝีมือไม่ถึงก็ช่วยกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้มีแรงตกชะโดต่อไปขอบพระคุณครับ